วันนี้นะคะฝนตกรินนะคะ เราจะทำการเก็บปีเตอร์แฮส ก็ให้น้องอเล็กเอาร่มไปกางก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะตั้งกล้องตรง ใต้ร่มนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวพันธุ์ปีเตอร์แฮทวันนี้อันนี้คือ ต้นแรกของเราครับเราจะแล้วก็จะมาตัดกิ่งครับ
ไม่ใช่ตัดกิ่งตัดตัดลูกอะโวคาโด
ตัดลูกอะโวคาโดครับ มาเริ่มเลยครับ
ดีค่ะวันนี้ปีเตอร์แฮสนะคะรู้สึกว่าจะแก่แล้วเพราะว่าลูกร่วงเยอะมากเลยนะคะเป็นสิบลูกร่วงลงแล้วก็แมลงเอาไปกินเราก็เลยจะทำการ ตัดนะคะ
ผมเจอนี้
ทำการเก็บ อะโวคาโดนะคะปีเตอร์แฮส
ผมเจอผมเจอมีลายตรงนี้ด้วย
ไหน
นี่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวว่ามันจะหล่นครับ
รู้สึกว่า เริ่มเป็นจุดๆเป็นสีน้ำตาลแล้วล่ะค่ะแก่จัดแล้วล่ะค่ะเพราะว่าลูกร่วงลงประมาณสิบลูกแล้วนะคะ นี่ปีแรกนะคะต้นนี้ค่ะต้นที่สองของเรานะคะ ต้นแรกเมื่อปีกายเราก็เก็บไปแล้วต้นนี้ก็รู้สึกจะเยอะอยู่นะคะแต่ก็ร่วงเป็นสิบค่ะ เข้าไปดูใกล้ๆนะคะ เอ่อควันนะคะก็เริ่มดำแล้วล่ะค่ะจะร่วงแล้วนะคะมันรู้สึกว่าแก่แล้วล่ะค่ะ
แก่จัด
แก่จัดแล้วนะคะก็จะทำการตัดเลยนะคะ ปีเตอร์แฮปปีแรกก็ รู้สึกว่าโอเคอยู่นะอยู่นะคะ
เฮ้ยอันเล็กมากมันไม่มันอันเล็กนะมันเปลี่ยนมันมีสีผมเจอเล็กที่มันมีเส้นที่มันมีจุดๆแล้วตรงนี้ อันเล็กด้วยมันยังไม่พร้อมทานกิน
โอเค เอามือจับทั้งตรงเออ เอาห้องเอามีแนวห้องข้างใต้ใต้ ตัดคนยังเออแล้วก็มาวาง
ดูนี่ดิอันใหญ่ แล้วก็กิ่งก็กิน
ค่ะ ถ้าเราไม่ตัดก็มันมันก็จะร่วงเยอะนะคะเราก็ต้องรีบตัดนะคะเพราะว่ามันแก่แล้วค่ะ
มันต้อง
ร่วงเน่าลงมานะคะเป็นสิบลูกแล้วค่ะน่าเสียดายมากเลยกว่าจะมาเดินชมนะคะเดินชมแถวนี้ค่ะ ลูกร่วงไปหมดแล้วค่ะ
มันมีลูกใหญ่สองอันอยู่ข้างบนตรงนั้นนี่ไงครับมันเริ่มสุกแล้ว
อืม โอเคมันแก่จัดแล้วล่ะเพราะร่วงเป็นสิบลูกแล้วเน่ากว่าเราจะมาเดินสำรวจก็ต้องตัดเลย ว้าว ปีเตอร์แฮสนะคะ รสชาติเหมือนแฮสเลยนะคะ ใครอยากลองบ้างคะปีเตอร์แฮส ตัดเป็นไงบ้างอเล็กฝั่งนู้น
โอเคอยู่
โอเคอยู่โอเคมาตัดฝั่งนี้นะครับ มา โอเค เก่งจังเลย ไปรอบๆต้นเลย โอ้ย หล่นแล้วหล่นแล้วใส่เลยไปเก็บมา ฝนก็ตกนะคะอากาศมืดครึ้มนะคะ แฮชของเรานะคะปีนี้ค่ะเก็บแล้วนะคะต้น เป็นต้นที่สองแล้วก็ออกปีแรกนะคะดกมากเลยหนักไหม
หนัก
เอาใส่ตะกร้าเลยใส่ตะกร้าตรงนี้ วางวางลงไป ลูกสมบูรณ์นะคะ แก่จัดหมดทุกลูกนะคะ ก็จะได้ประมาณห้าสิบกิโลไหมคะปีนี้ ออกปีแรกได้เท่านี้ก็โอเคเนาะมันร่วง ลงมาก็ประมาณสิบลูกนะคะสิบหรือยี่สิบลูกนี่นะคะร่วงเน่าก่อนที่เราจะมาดูเช็คดูนะคะ
โอ้ยอย่าอย่ามาดูตรงนี้
โอเคเอาใส่รวมกันเลย ใครอยากชิมนะคะออเดอร์ได้นะคะ
ผมคิดว่ามันประมาณห้าสิบเหลือยี่สิบเหลือสามสิบ
น้องอเล็กเก็บรวมกันนะคะ โอเคอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็แค่มีแค่นี้ครับ ไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กำลังใจให้ผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ
มาทำอะไรนะมาไปลากอะไรมา